สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับครัวบ้านนอกสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทำข้าวผัด ที่ ข้าวไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการครับส่วนใหญ่ข้าวที่ใช้ผัดก็จะเป็นข้าวที่ หุงแล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นข้าวเหลือนะครับใส่ตู้เย็นข้ามคืนทิ้งไว้แล้วก็มาผัด หรือไม่ก็เป็นหน้าข้าวข้าวหุงใหม่แต่เป็นเฉพาะด้านหน้าครับ มันจะแข็งๆร่วนๆ บางที่ก็อาจจะใช้ข้าวผสมครับเป็นข้าวหอมมะลิ70ข้าวขาว30ประมาณนี้ครับแล้วแต่สูตรแล้วแต่ความชำนาญของแต่ละที่นะอันนี้เราว่ากันในเรื่องของ ร้านอาหารนะครับแต่ ถ้าวันใดวันหนึ่งเราเจอข้าวที่ ไม่เป็นแบบที่เรา ใช้ผัด แบบว่าหุงข้าวมาแล้วข้าวแฉะแล้วก็ จำเป็นต้องผัดนะ อาจจะไม่แฉะมากครับแต่ว่าเม็ดข้าวไม่ได้ร่วน นะ มาลองดูกันครับว่าต้องทำยังไง อันนี้ผมจะรวมถึง ไข่สีไม่สวยนะครับไข่ไม่สดนั่นแหละครับนี่ครับดูข้าวเป็นก้อนๆเลยครับเริ่มจากตั้งไฟให้ร้อนนะครับ ไม่ใช่ตั้งไฟเดี๋ยวตั้งกระทะให้ร้อนก่อนครับแล้วก็เทน้ำมันเย็นน้ำมันเย็นคือน้ำมัน อุณหภูมิปกตินะครับ ใส่ลงไปเพื่อเคลือบกระทะแล้วก็ เทน้ำมันออกครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ในปริมาณที่เหมาะกับไข่แล้วก็ข้าวของเรานะอันนี้ไข่ไม่สดครับ สีไข่ไม่ดีมากครับเราเริ่มจากลดไฟลงให้เบาที่สุดครับ แล้วก็ค่อยๆ คลุกข้าวไปกับ ไข่ครับก็จะเห็นได้ว่า สีของ ไข่ไม่ติดกับข้าวนะ เพราะว่าไข่ จะเป็นสีขาวแล้ว เราจะแก้ไขด้วยการตอกไข่อีกใบหนึ่งแล้วก็ตีไข่ กับไข่ขาวให้เข้ากันนะ ตอนนี้ยังเป็นไฟเบานะไฟค่อนข้างเบานี่ครับค่อยๆหยอด ลงไปครับ เติมสีลงไปไม่ต้องใส่สีอะไรใส่สีจากไข่นี่นะครับ ค่อยๆค่อยๆผัดไปนะครับทำไมถึงต้องค่อยๆผัดไปเพราะว่า ตอนนี้ข้าวจะดูแฉะมากครับ แต่ถ้าเราผัดไปเรื่อยๆพอไข่เริ่มสุกเรื่อยๆไข่เริ่มสุกเรื่อยๆ พอไข่สุกมันจะเริ่มแข็งตัวใช่ไหมครับ ด้วยความที่ไข่ที่เคลือบกับเม็ดข้าวอยู่ก็จะทำให้เม็ดข้าวแข็งตัวแล้วก็ร่วนไปด้วยครับ เนื้อสัตว์ไม่เกี่ยวครับใส่อะไรก็ได้จะปรุงแบบไหนก็ได้ครับ เราเน้นกันที่วิธีการผัด ข้าวเริ่มร่วนแล้ว
ไม่ผักไม่พริกไทยใช่ไหม
จะปรุงแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วเวลาที่ผมทำข้าวผัดผมจะไม่ใส่พวกซอสแล้วก็ โดยเฉพาะซอสหอยนางรมจะไม่ค่อยใส่ครับมันจะทำให้ข้าว ไม่ค่อยร่วนเท่าไหร่ครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวครับ เนี่ยครับข้าวเริ่มร่วนแล้ว เริ่มแยกตัวเริ่มเป็นเม็ดแล้วครับ อีกสักหน่อยอีกสักพักเราก็จะเร่งไฟได้นะ เร่งไฟให้สุดเพื่อให้ข้าว เนี่ยเริ่มเป็นร่วนเป็นเม็ดข้าวต้องดีดทุกเม็ดนะครับข้าวผัด ตอนนี้เร่งไฟแล้วนะครับจะเห็นได้จากควันที่กำลังขึ้น พอเร่งไฟเนี่ยอย่าหยุดคนนะครับตอนที่เราเร่งไฟแล้วอย่าหยุดคนอย่าหยุด สะบัดกระทะอย่าหยุดกลับข้าวครับ ไหม้มันจะไหม้ จากที่หอมกลิ่นไหม้จะกลายเป็นข้าวไหม้นะครับอันนี้ต้องระวังครับ เนี่ยครับ เมื่อเราจำเป็นต้องผัดข้าว ที่ ไม่ได้สเปคไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการนะครับ เป็นข้าวที่แฉะข้าวหุงสุกใหม่ ย้ำนะครับแฉะพอผัดได้นะครับไม่ใช่แฉะเหมือนข้าวต้มเลยอันนั้นผัดไม่ได้ครับลองทำตามดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ